ประธานลู่เกรงใจเกินไปแล้วครับ ผมกับอีอีโตมาด้วยกัน รักกันเหมือนพี่ชายน้องสาว สถานการณ์แบบนี้ผมก็ต้องปกป้องเธอแน่นอนอยู่แล้วครับ ต่อไปนี้รบกวนให้คุณเฉิงดูแลอีอีให้เหมือนน้องสาวแท้ๆให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ อีอีรีบตอบข้อความสิ ที่นี่มีผู้ชายสองคนกำลังตีกันเพราะเธอนะ อืม คุณปู่จะไปไหนครับ นั่งจนเหนื่อยแล้ว ไม่อยากอยู่คุยกับคนหนุ่มสาวอย่างพวกแกที่นี่แล้วดีกว่า ปู่จะไปตามคนมาเก็บข้าวของให้แกนะ อีอีมาสักทีนะ คุณปู่เฉิง พอดีมีธุระนิดหน่อย เลยมาช้านะคะ หนูเข้าไปเยี่ยมฮ่าวเสวียนก่อนนะคะ คราวหน้าจะไปเยี่ยมคุณปู่ที่บ้านนะคะ ไปเถอะ ลี่หยางก็อยู่ข้างใน พวกเธอสามีภรรยา ช่วยโน้มน้าวเด็กคนนี้ที ให้เขาได้แต่งงานไวๆหน่อยนะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ไม่ตีกันก็ดีแล้วล่ะ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้มาตลอด ทำไมจู่ๆอีอีถึงได้แต่งงานกับคุณ แน่นอนว่าเป็นเพราะเรารักกันยังไงล่ะครับ ลู่ลี่หยาง อีอี เมื่อกี้คุณไปไหนมา ผมจัดการเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้เรียบร้อยแล้ว วางใจได้ เรื่องของคุณก็คือเรื่องของผม ตอนที่คุณปู่พูดเรื่องพวกนั้น อี้เสวยไม่ได้อยู่ข้างนอกห้องจริงหรอ แต่รู้สึกเหมือนว่าเธอได้ยินแล้ว ลี่หยาง ฮ่าเสวียนเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉัน มีบางเรื่องที่ฉันต้องไปทำด้วยตัวเองนะ ฮ่าวเสวียน เมื่อกี้ฉันเจอคุณปู่ที่นอกห้อง เขาบอกว่าผู้ช่วยกำลังมานะ ร่างกายนายยังไม่แข็งแรงดี ฉันจะเรียกรถวีลแชร์มาให้ เดี๋ยวผู้ช่วยจะเตรียมให้นายนะ อืม สวัสดีค่ะ รบกวนส่งวีลแชร์มาที่ห้องผู้ป่วยห้อง หนึ่งสามศูนย์สองด้วยค่ะ นายออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ต้องพักรักษาตัวให้ดีนะ อย่าให้คุณปู่ต้องเป็นห่วงนะ รู้แล้ว ฉันยังมีธุระขอตัวก่อนนะ อีอี ท่าทีเมื่อกี้นี้ของเธอคือการขีดเส้นแบ่งเขตกับฉันเหรอ เมื่อกี้พวกคุณคุยอะไรกันอยู่นะ คุณขำอะไร เปล่าก็แค่แสดงความขอบคุณที่เขาปกป้องภรรยาของผมนะ เมื่อกี้นี้คุณห่วงใยเขาสักขนาดนั้น ไม่กลัวว่าเขาจะคิดกับคุณเกินเลยหรอ เกินเลยอะไรคะ รู้จักกันมาหลายปีขนาดนี้แล้ว สำหรับฉันเขาเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆนะ หวังว่าห้าวเสวียนจะเข้าใจความหมายของคำพูดที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นี้นะ